รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยน้ำแร่เพอร่า ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
รบกวนเซ็นไดอารี่ให้ด้วยได้ไหมครับ
ตายแล
ช้อบมากเลยครับ
ว ตั้งแต่ทำงานมาเพิ่งมีเต๋อนี่แหละที่ขอลายเซ็น ไม่ใช่
ชอบครับตามเก็บตั้งแต่โอ้โห
ตามเก็บ โอ้โห น่ารัก
เขียนเขียนชื่อผมด้วยนะครับให้ให้แต่
นี่ไงใช่น้องเต๋อเลยได้ไหมคะอืม
โอ้ยดีครับ ถ้าผมจะขออนุญาตแบบถ่ายรูปเซลฟี่ซะหน่อยได้ไหมครับ
ฟี่เลยเราต้องฟี่นะไม่ฟี่ไม่ได้เลยนะ
โอ้ ยขอบคุณครับ
ไหนฟี่อ่ะ
นี่ครับ
โอ๊ยตกใจ
ขออีกรูปนะครับหนึ่ง Get out
อะไรเหรอ
Get out Get out the frame
แรงมากเลยถ่ายด้วยมากแล้วถ่ายกับพี่แหม่มด้วย
จอยออกไปก่อน จอยจอยออกไปก่อนมันมันเป็น moment ของเราจอยเราเป็นแฟนคลับพี่แมม
เราก็เป็นแฟนคลับพี่แหม่ม
เราชอบเรื่องอะไร
เพื่อเธอเรื่องแรกเราเคยถ่ายแบบเรื่องของพี่แหม่มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ถ่ายบ่อย
จอยชอบทำลาย moment ของเราอ่ะ
อ่ะเซลฟี่เรา
ฟี่สามก็ได้อ่ะ ฟี่สาม
หนึ่งสอง
ต้องบอกว่าต้อนรับพี่แหม่มนะคะเข้าสู่รายการเราค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเรามากินเที่ยวกับเปรี้ยวปากกันครับผม
ค่ะใช่แล้ววันนี้ดีใจมากเลยที่ได้พี่แหม่มที่แบบจะมาเช็คอินกับเราทั้งเทปเลย
อยากมามากดีใจที่รายการจะดูสิคะ
เคยดูไหมคะพี่แหม่ม
เป็นรายการชอบทานอยู่แล้วไง
<laughs>
ก็เลยเอ๊ะ
ค่ะ
เมื่อไหร่เขาจะเชิญเราไปออกรายการอีกบ้างจังเลย
โอ้
ก็เลย
วันนี้ครับจะพาพี่แหม่มนะครับไปเช็คอินย่านสุขุมวิทครับ
ย
โอ้ชอบ
จะคัดแต่ร้านแบบเน้นๆหัวกะทิดีๆทุกร้านเลย
อร่อยทุกร้านเลยเนาะโอเค
ครับจะพาไป checklist ให้ครบทุกร้านเลยครับ
เอาเลยค่ะ ได้ค่ะ
หุยป่ามากเลยปกติไม่เคยเลยนะคะพี่แหม่มไปด้วยกันคือหนูเป็นคนออกจริงๆ
อ้าวเหรอ อ้าววันนี้ดูเป็นป๋าเลยนะ
ปกติไม่ใช่นี่คือสร้างภาพมากเลย
ไม่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะให้จอยออกออกไปออกไปก่อนเลย
นี่ไง
เพราะว่าจะจะดูแลพี่แหม่มเอง
ป้าเธอก็ต้องคอยดูแลพี่แหม่มเหมือนกัน
เออ ยังไงล่ะไปด้วยกัน
เออไป
อืมเอาโอเคก็ได้ครับ
สามคนได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะงั้นไปร้านแรกเลยดีกว่าค่ะ
ไป
ไปค่ะ
นำเลยค่ะ
จอยน้ำไปก่อนเดี๋ยวเราขอขอ
ค่ะ หุย
เราช่วยเก็บให้ เราช่วยเก็บให้นะ
โอ้ยหนูขอรูปนี้ได้ไหมอ่ะ
จอยจอย
โอ้ยน้องเต๋อ
ก็มันมีชื่อเราอยู่จอยจะเอาไปทำไมเล่า
อุ้ยรูปนี้สวยมากเลยอ่ะ
จอยเราก็ถ่ายแบบด้วยกันบ่อยอยู่นะ เราก็ได้ <laughs>
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่านะคะเด็กๆคะเด็กๆช่วยกันใส่ค
ครับ
ได้ค่
่ะ
ได้เลยฮะ
ะ
เยอะแยะมากมายเห็นไหม
นี่อุ๊ย
เออคือเหมือนชาบูเลยอ่ะแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามัวแต่กินเพลินเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนดีกว่าครับว่าตอนนี้
ค่ะ
เอาไป
นะครับแนะนำเลยว่าเป็นผมเลยนะครับที่เป็นคนพาจอยแล้วก็พาพี่แหม่มนะครับ
โอ้ โห
มาที่ร้านเรือด่วนกะเรือชิวครับเป็น
ค่ะ
ร้านแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรไทยแท้ๆเลยแต่เขาจะมาปรับรูปแบบให้ดูทันสมัยมากขึ้นแต่รสชาตินี่เข้มข้นแล้วก็สุดจริงๆผมไปกินบ่อยมาก
ค่ะ อืม
คือจะชอบเหมือนแบบว่าเซตอันเนี้ยค่ะที่เราสั่งกันค่ะ
สบาย
ๆครับ
ของของจอยก็คือทานหมูใช่ป่ะคะพี่แหม่มมันก็
ค่ะ
อือฮึ
จะเป็นแบบว่าเซตหมูคือเขามีหลายอย่างมากคือมีทั้ง à la carte แล้วก็เป็นเซต
อืม อืม
อืม
แล้วเนี่ยคือจะมีทั้งแบบมีตับมีเอ็นแก้วมีไส้มีเนื้อหมูที่เด็ดสุดๆเลยนะคะพี่แหม่มนี่หมูตุ๋นค่ะ
ฮะ
ว้าว
เขาจะใช้หมูสันในนะคะหมักกับน้ำซุปแบบข้ามคืนเลยให้มันเข้าเนื้อสุดๆแล้วก็นุ่ม
ฮะ อืม อืม
อือหือ
คือมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆชาบูครับเขาจะเรียกว่าหม้อไฟเรือด่วน
ค่ะ อ๋อหม้อไฟเรือด่วน
คือเราเราก็สามารถเลือกน้ำซุปได้เหมือนกัน
ค่ะ
มีทั้งซุปอ่าน้ำตกหมูก็มีน้ำซุปกระดูกหมูก็มีน้ำซุปที่เป็นซุปข้นที่เป็นเนื้อก็มีครับ
ซุปน้ำตกอะไรอย่างนี้มีหมดเนาะ
มีหมดเลยครับแล้วแต่ชอบเลยครับแต่นี่คือที่เด็ด
นี่ของฝั่งพี่แหม่มนี่เป็นเนื้อ
ครับ
ซึ่งเนื้อเนี่ยนะคะมีที่นี่เขามีเนื้อวากิวด้วยนะคะเนื้อวากิวเอ
อืมครับผม
โฟร์ แล้วก็สามารถทาน
โอ้
ครับ
กับน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มสองแบบนี่ให้ดู
ค่ะ
ฮะ
มีน้ำจิ้มแจ่วนะคะแล้วก็ทานหรือจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้
ครับ
นี่
ได้เลยครับพี่แหม่ม
เริ่มที่อะไรดีอันจิ้มแจ่วก่อนนะ
ค่ะหนูเริ่ม หมูตุ๋นนี่นะ
เดี๋ยวลองจิ้มแจ่วก่อน
นี่อันนี้ของดิฉันเหมือนเนื้อวากิว
วากิวเหรอคะ
เอโฟร์
โอ
นี่หมูตุ๋น้นะ
เป็นไงฮะ
ไงคะ
ละลายในปากมากคุณขา
โอ้
บาปบุญฉันเชื่อจริงๆคุณ
<laughs> อะไรนะฮะ
บาปบุญฉันเชื่อบาปบุญฉันเชื่อ
ว่าอร่อยนะ
ว่าอร่อยมาก
อร่อย
เพราะหมูตุ๋นมันนุ่มมากเลยอ่ะ
อืม อืม
คืออะไรคะ
ขีดเส้นใต้ไว้เลยแล้วก็
จะเชียร์มาก
ใส่เครื่องหมาย นี่ไว้ด้วยฮะ
เครื่องหมายคำพูดเลย
อ่ะเจบีเหรอ
ว่าควรจะต้องมาเลยอร่อยจริงๆคือจะบอกว่าลูกชิ้นหมูอะครับไม่มีแป้งเลยครับคือทานไปรสชาติเป็นแบบหมูแบบเน้นๆล้วนๆเลย
เดี๋ยวนะ อ๋อ สัมผัสได้ว่าเป็นเนื้อหมูเลยเนาะจริงๆเนี่ยไม่
โอ้
ทุกอย่าง
ต้องมีเครื่องปรุงก็ได้นะคะ
ไม่ต้องปรุงใช่ค่ะ
อื
อุ้ยเต๋อ
ม
หืม
เผ็ดเหมือนกันน่ะ
ใช่
ใส่พริกเยอะอันนี้ นะ
น้ำหมดเลย
ใช่
โอ้
อือหือเป็นคนพิถีพิถัน
ปึ๊บนี่ครับ ครับผม
ในทุกๆเรื่อง
ผมเออเรียกผมว่าละเอียดละออการใช้ชีวิตดีกว่า
โอ้โหชมนิดเดียวเนี่ยเขาจะได้เยอะเลยค่ะ
ครับ <laughs> นี่ครับคุณจอยครับ
โอ้ยดีอ่ะ อืม ทานน้ำซุปร้อนๆเผ็ดๆนะคะดื่มน้ำแร่แล้วสดชื่นขึ้นเยอะเลย
จริง
อืม
ครับ
เออหายเผ็ดเลย
พูดถึงเรื่องอาหารการกินมากดีกว่าครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยครับคุณสามีที่บ้านมีเมนูไม้ตายที่ชอบทำให้ทานไหมครับ
จริงๆสั่งได้เลยนะว้ายขี้คุยเนาะ
จริงเหรอ
จริงเหรอคืออยากทานอะไรแล้วคือได้
ไม่ไม่
ไอ้คำว่าขี้คุยเมื่อกี้คือคิดออกมาดังเกินไป
หมดเลยเหรอ
คิดออกมาดังขอโทษทีเสียงดังไปนิดนึงไม่แต่ว่าคือเขาเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างจริงค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเมนูประจำที่
หรือว่าอ๋ออ๋อครับ ครับ จริงเหรอ ฮะ
ของโปรดคิดอะไรไม่ออกก็จะอันนี้เนี่ยก็คือสปาเกตตี้กุ้ง
เป็นแบบไหนอะคะ
มันก็ดูไม่ง่ายนะจริงๆแล้วมันดู
ไม่ง่ายเลยสปาเกตตี้กุ้ง
เป็นกุ้งแบบไหนหมายถึงอารมณ์แบบเป็นเผ็ดเป็น
ฮะ
กุ้งแม่น้ำแล้วก็จะใส่พริกแห้งแล้วก็มีแอบใส่เขาเรียกอะไรนะคะแอนโชวี
แบบ
โอ
อืม
ผัดแห้งๆใส่กระเทียมตึ๊ดๆๆๆแล้วก็ต้องทานเลยทันที
้ โอ
อื้
โอ้เขาแบบไม่ธรรมดานะดูเหมือนไม่น่ามีเวลาแต่สามารถทำอาหารได้แบบอย่าง
เนาะ <laughs>
แต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือ
นี้เลยอ่ะ
ครับ
เวลาทำทีหนึ่งเนี่ยทำในครัวแต่เลอะไปถึงห้องรับแขกเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เละไปหมดกระเด็นกระดอนเต็มไปหมดพี่ก็ต้องตามคอยเก็บคอยเช็ดคอยเก็บคอยเช็ด
ครับ
<laughs> เออ
อ๋อเป็น feeling นะบางทีมันแบบทำด้วยแบบ
ฟีลลิ่งเออเขาบอกมันเป็นศิลปะเก็บล้างทีลำบาก
โอ้ยน่ารักอ่ะ
แต่อร่อยก็โอเคแหละครับ
แต่อร่อยแต่อร่อยค่ะอร่อย
ค่ะ
คุณปุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
โอ้โหอ่ร่อยเหมือนเดิมรสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลยครับผม
ค่ะต้องขอบคุณคุณเต๋อมากๆเลยนะคะที่มาอุดหนุนตลอดเลย
ครับอร่อยขนาดนี้นะครับผมมี
ค่ะ
gift set ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ใหม่หอมอร่อยยิ่งขึ้นนะครับมามอบให้กับคุณปุ๋ยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรพิเศษสำหรับแฟนๆเปรี้ยวปากที่จะมาเช็คอินไหมครับ
ก็สำหรับลูกค้านะคะที่มาทานที่ร้านเรือด่วนกะเรือชิวนะคะก็รับส่วนลดไปเลยค่ะสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเพราะฉะนั้น่
ใช
รีบมากันเลยครับมาไม่ยากด้วยนะครับจากเส้นเพชรบุรีนะครับเลี้ยวเข้าแยกพร้อมพงษ์นะครับอยู่ขวามือเลยครับโซนทากะทาวน์ครับหาไม่ยากครับผม อร่อยจริง
อีกสักครู่ cheese lover ห้ามพลาดกับเมนูชีสทาร์ตเจ้าดังส่งตรงมาจากฮอกไกโด อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะคะ ร่วมเช็คอินโดยข้าวไทยตราพันธุ์ดี
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอ่อ
ชีสทาร์ตร้อนๆเลยครับ
นี่ค่ะสองชิ้นค่ะ
มาเลยค่ะเพิ่งออกจากเตาเลยค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับถ้ามาในย่านสุขุมวิทหรือมาเอ็มควอเทียร์เนี่ยนะครับโอ้โหร้านนี้นี่ต้องมาคนเยอะมากครับอร่อยมากๆครับร้าน
ค่ะ
Bake ครับชีสทาร์ตนั่นเองเจ้าของร้านสวยมากจริงๆเนาะ
ขอบพระคุณค่ะเพราะว่า
จริงๆจริงๆสวยมาก
<laughs> ชมตั้งแต่เบรกแรกเลย ทำไมพี่แหม่มถึงได้มาเปิดร้านชีสทาร์ต
ฮะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมาจากพี่วิลลี่ก่อน
เนี่ย ค่ะ
ครับ
พี่วิลลี่เนี่ยเขาไปญี่ปุ่นบ่อยไงแล้วเขาไปทุกครั้งเขาก็จะต้องไปทานแล้วคราวนี้เขางงว่าเอ๊ะทำไมมันอร่อยเหลือเกินทุกครั้งเนี่ยไปทานแล้วก็ไม่ทำไมไม่มีมาขายในเมืองไทยทำไมไม่มีใครเอาเข้ามาก็เลยพอดีมีเพื่อนญี่ปุ่นมีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองไปคุย
ฮะ อืม อ
เราก็เป็นืเจ้าเดียวที่ได้เข้ามาก็เลยนำเข้ามาขาย
ม
คือแต่ว่าจอยเป็นแฟน
อืม
Bake เลยแล้วก็มีความรู้สึกว่าทานที่เมืองไทยหรือที่ญี่ปุ่นเหมือนเป๊ะเลยอะพี่แหม่ม
อืม
ใช่เป๊ะเลย
เหมือนเป๊ะเพราะว่าทำไมรู้ไหมเราได้มาก็คือเขาส่งมาให้แบบ
เพราะว่าอะไรครับ
frozen นะคะแบบแช่แข็ง
ทุกอย่างเลยจะมาเป๊ะๆเลย
แช่แข็งสำเร็จรูปแล้วและเรามีหน้าที่แค่นำมาใส่ถาดแล้วก็เอาเข้าอบเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยคุณภาพมันมาจากที่เดียวมาจากโรงงานเขาเลย
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้มีน่
ร้อยเปอร์
เลย
าใช่เหมือน่เลย
เซ็นต์ใช มาทั้งทีก็ต้องชิมหน่อยมะ
โอ้ยเกรงใจจังเลยครับ
เต๋อไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวจะให้ชิมแล้วให้เอากลับบ้านด้วย
โอ้งั้นเอาครับ
เฮ้ย
<laughs>
ความเกรงใจหายไปไหนแล้วอะ
ก็มันก็จะเป็นมารยาทตอนแรกเท่านั้นแหละ
ขออนุญาตหยิบจากตรงนี้
โอ้อะค่
โอ้ชิมได้เลยนะครับ
ชิมได้เลย
ะ
ขออนุญาตเลยนะครับผม
คนละหนึ่งค่ะ
แต่ว่าหนูมาซื้อบ่อยมากนะคะพี่แหม่มขอบคุณค่ะ
ใช่จำได้น้องจอยเดี๋ยวมาซื้อไปฝากกองถ่ายบ้างอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ไหมคะ
อืม ฟินมากครับ
ฟินมาก
น่าอร่อยจริง
เดี๋ยว
คือชีสมันเข้มข้นมากแล้วแป้งข้างนอกมันกรอบมากเลยครับ
ๆใช่
แต่ว่าเขาเขาขึ้นชื่อด้วยไงคะฮอกไกโดเขาก็จะแบบขึ้นชื่อเรื่องนมเรื่องชีสเรื่องอะไรของเขาเนี่ยก็คือเราก็เอาเข้ามาโดยตรงเลย
ค่ะ
อืม
นี่เลยค่ะถ้าเกิดสมมติใครสนใจใครยังไม่เคยได้ชิมนะคะก็มาได้ที่
ครับ
M Quartier ชั้น G นะคะโซน
ครับ
The Glass M Quartier
มาเลยเจอง่ายมากเลยคนต่อคิวยาวเลยอันนี้หนูขออุดหนุนค่ะพี่แหม่มหนึ่งกล่องค่ะกลับบ้าน
ครับ คนเยอะมาก
ไม่ได้ค่ะวันนี้ห้ามอุดหนุนค่ะวันนี้เดี๋ยวจะต้องมีจัดนอกจากทานที่นี่แล้วเดี๋ยวพี่จะใส่กล่องให้กลับบ้านไปด้วยคนละสองกล่องสองกล่องดีไหม
ครับ โอ้ยสามได้ไหมครับ
โอ้ย เฮ้ย
เออ
เต๋อ
ต่อแหม
ไม่แต่ได้วันนี้โถ
เดี๋ยวอุดหนุนดีกว่าอุดหนุนดีกว่าครับ
ไม่ไม่ไม่ห้ามอุดหนุนค่ะวันนี้อุตส่าห์มาหาถึงที่แล้วเดี๋ยวจะขอมอบให้เลยยกกลับไปบ้านไปแจกพ่อแม่
นะ
สวยแล้วใจดีด้วยอ่ะ
พี่น้องด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
จอย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปฝากน้องออนด้วย
นั่นไง
อืม
น้องออนในช่วง Go On Check In รับรองว่าชอบแน่นอนค่ะ
โอ้
น้องมาไปชิ้นเดียวพอ
เฮ้ยให้กล่องหนึ่งสิ
เอาเหรอ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย คนใกล้ตัวออนป่วยเป็นหวัดกันหลายคนเลยค่ะ ช่วง Go On Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดี วันนี้ออนมีเมนูสำหรับคนป่วยมาฝากกัน กับข้าวหมูอบขิงทรงเครื่อง ขิงเป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้ไอแล้วก็ขับเสมหะได้เป็นอย่างดีนะคะ หั่นขิงเสร็จแล้วโอ้น้ำมันร้อนพอดีเลยค่ะ ออนจะเริ่มจากนะคะ ผัดกระเทียม หมูสันในแล้วก็ขิงเข้าด้วยกันค่ะ ผัดจนหมูสุกนะคะ แล้วก็ ได้กลิ่นหอมๆของขิงค่ะ ก็ใส่ข้าวกล้องได้เลย ซึ่งออนเลือกใช้ข้าวกล้องอินทรีย์คุณภาพสูง ซึ่งข้าวกล้องมีประโยชน์มากกว่าข้าวขัดสีทั่วไปนะคะ เพิ่มรสชาติอีกนิดนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวและพริกไทยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ตักใส่ชามค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปในเตาอบนะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หอมมากค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ด้วยงาขาวงาดำ เพิ่มสีสันนะคะ ด้วยพริกชี้ฟ้ากับผักชีค่ะ ข้าวหมูอบขิงทรงเครื่อง รับรองว่าต้องถูกใจคนป่วยแน่นอน ทานง่ายแล้วก็ยังอร่อยอีกด้วยล่ะค่ะ อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณออน
ออนเพิ่งมีโอกาสไปทำงานที่กองละครมาค่ะ แล้วก็มีพี่ทีมงานเนี่ยเขาเลือดกำเดาไหล หลังจากนั้นเนี่ยก็มีอาการปวดที่บริเวณข้างจมูกอะค่ะ อาการแบบนี้เนี่ยใช่โรคไซนัสหรือเปล่าคะ
เท่าที่หมอฟังประวัติจากคุณออนเล่านะคะ อาจจะยังไม่สามารถสรุปวินิจฉัยได้ แต่โดยทั่วไปแล้วอาการปวดบริเวณโพรงจมูกร่วมกับเลือดกำเดาไหล นอกจากจะพบได้ในโรคไซนัสอักเสบแล้ว หมอยังพบได้บ่อยในเรื่องของภาวะผนังกั้นช่องจมูกคดด้วยค่ะ
อืมแล้วภาวะผนังกั้นช่องจมูกคดมีอาการยังไง แล้วมีวิธีรักษายังไงได้บ้างเหรอคะ
คนไข้อาจจะมาด้วยอาการได้ตั้งแต่ หนึ่ง คัดแน่นจมูกในข้างที่ผนังกั้นจมูกคด
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยอาจจะมีเลือดกำเดาไหลบ่อย บางกรณีที่ผนังกั้นช่องจมูกคดเยอะ อาจจะไปกดทับเส้นประสาทรับความรู้สึกทำให้มีอาการปวดจมูกเรื้อรังได้สำหรับแนวทางการรักษานะคะ หมออาจจะเริ่มรักษาโดยการให้ยาเพื่อบรรเทาอาการคัดแน่นจมูกนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่อาการเป็นรุนแรง หมอก็จะแนะนำให้การรักษาด้วยการผ่าตัดสองกล้องค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไป checklist อาหารไทยรสมือคุณแม่ในบรรยากาศคาเฟ่สีขาวกลางสวนสวยห้ามพลาดเลยละค่ะ สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศอิเล็กโทรลักซ์รุ่นวิต้าพลัส พริกไทยตาไร้ทิพย์
คืออยากจะแนะนำพี่แหม่มเลยนะคะกับ
ครับ
ค่ะ
ร้านนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นร้านทำอาหารนะคะโดยเชฟหนุ่มธนินทร์ค่ะซึ่งเป็นเชฟที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากเลยกับอาหาร
ค่ะ
อืม
สไตล์ modern cuisine แล้วก็ได้รับรางวัลจากเวทีระดับประเทศเยอะแยะมากมายค่ะพี่แหม่ม
อืม
ร้าน Mother May I นี่ครับ
ค่ะ
Mother May I ค่ะ
ครับก็คือที่ร้านนี้จะได้รับเอ่ออิทธิพลแรงบันดาลใจมาจากการที่แบบเคยทานกับข้าวฝีมือแม่แบบอ่ะแบบไทยแท้ๆ
อ๋อ
อืม
เอานำเสนอในรูปแบบดูดีขึ้นดูน่ารักขึ้น
สไตล์เขาเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแต่จริงนะ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยบรรยากาศร้านเนี่ยก็เหมือนบ้านเลย
ครับ
เหมือนอยู่
อื ม
อืมครับ
บ้านสบายๆนั่งทานข้าวมีเพื่อนมาทานข้าวอะไรอย่างงี้เนาะ
จริงค่ะ
อืม
เออน่ารักมาก
แนะนำเมนูดีกว่าค่ะ
ดีครับอันนั้นคือแกงกะหรี่กุ้งโรตีกรอบครับ
ค่ะ
พี่แหม่มค่ะ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่ทีเด็ดเขาคือเขาจะใส่ขมิ้นสดลงไปในพริกแกงด้วย
ขอบคุณ
อุ้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะหอมมากแล้วจะไปคั่วกับนมสดกับกะทินี่อื้อหือรสชาติแบบเข้มข้นมากครับซึ่งจะทานคู่กับโรตีก็ได้หรือจะ
ค่ะ
ค่ะ
ทานคู่กับข้าวก็ได้ซึ่งข้าวก็ไม่ธรรมดาครับพี่แหม่มครับข้าวเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่มะพร้าวเผา
นี่ มาถึงเมนูอันนี้บ้างค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
พี่แหม่มที่จอยเสิร์ฟเองเลยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็ดกงฟี่กับโรตีสยามค่ะ
จ้ะ
แล้วนะอุ้ย
โอ้มีแอบซ่อนอยู่ใต้ใบ
อันนี้
เดี๋ยว
ใช่
นี้
เอาใบตองปิดไว้
นี่คือปิดไว้เอาซีนด้วยเหรอ
ใช่
เห็นไหม
คือคือโรตีจะได้นิ่มอยู่ค่ะ
โอ
อ๋
เรื่องของเรื่อง
้
อ
คือแผ่นเขาจะแบบว่า
ครับ
นิ่มเลยนะคะแล้วก็เป็ด
อืม
พี่แหม่มกินเลยใช่ไหม
ก็คือเขาจะไปหมักแล้วเอาไปทอดให้กรอบทานคู่กับซอสค่ะ
ครับ หรือว่าถ้าชอบแบบสไตล์เมนูเด็กๆหน่อยก็มีนี่ด้วยครับไข่กูฟูเขามีเคล็ดลับในการทอดครับแต่เขาคือเขาจะใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่เนี่ยผสมกันใช้ด้วยกัน
ด้วยกันอ๋อ
จะบอกว่ามันแน่นมากค่ะพี่แหม่มคือตอนแรกคิดว่ามันจะเหมือนแบบกลวงๆใช่ไหมคะ
ว้าวขอบคุณค่ะ
มันแน่นเนาะ
พอตัดไปมันเนื้อแน่นมาก
ฟูฟูเลยเนาะ
ใช
มันแบ่บฟูเหมือนหมูหยองเลยอ่ะ
นี่อันนี้อีกอันหนึ่งที่ต้องแนะนำนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผัดหนำพวยหมูสับกับผักหวาน
จริงๆก็คือหนำเลียบเลยนั่นแหละ
เนาะ
เฮ้ยแต่น่าทานมากเลยนะคะ
นี่ น่าทานมาก
อ๋อ
ผักหวานซึ่งก็หายากด้วยนะ
อร่อยมากนะ
โอ้ย
ใช่หนูชอบมากเลยผักหวาน
เด็กทานได้อาตักให้ค่ะ
โอ้ยน่ากินจังอุ้ยโอ้ขอบคุณโอ้
โอ้โห
ผมไม่กล้ากินเลยครับผมเก็บไว้ได้ไหมครับ
เวอร์ละเวอร์ละน้องเต๋อเวอร์ละ
เออบางทีมันก็เวอร์ไปจริงๆเต๋อ
จอยข้าวหอมมากเลยเนาะ
แค่ข้าวอย่างเดียวก็อร่อยแล้วว่า
เป็นไงบ้างครับโรตี
โรตีอร่อยมาก
เข้มข้นไหมคะ
โรตีนี่ถูกต้องแล้วก็โอ้โหเครื่องแกงเขาถึงพริกถึงขิงเลยอะค่ะ
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวนะอันนี้แล้วเดี๋ยวจะลอง อะไรนะคะไข่กูฟูใช่ไหมคะ
ไข่ฟูฟู
เดี๋ยวชิมซิ
แล้วตอนแรกก็กำลังกำลังคิดอยู่เอ๊ะเขาไม่มีแบบพวกซอสเซิร์ชอะไรมาให้แต่คือจริงๆกินกินกับข้าวก็อร่อยแล้วนะครับไม่ต้องมีซอสเลย
อืม หนูใส่ไข่กุ้งด้วยอ่ะ
อืม อร่อยมาก
อืม
อร่อยเนาะ
อืม
คือมันจะมีความเค็มมีความกรอบอยู่แล้วด้วยในตัวมัน
ไม่ต้องใช้ซอสค่ะอร่อยมาก
อืม
จริงถามพี่แหม่มบ้างดีกว่าครับว่า ปกติแล้วเนี่ยเวลาแบบอยู่กับครอบครัวที่บ้านเนี่ยครับเราแบบเหมือนแบบทำอะไรกันบ้างอะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะชอบทำอาหารให้ลูกๆทาน
อืม
อืม
พี่ก็เป็นแนว entertain ไงเพราะว่าสามีทำแล้วเราไม่ต้องทำ
<laughs>
ครับ
แต่จะเก็บล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แหม่มอยากรู้ว่าแต่ละคนนิสัยส่วนตัวเขาอะต่างกันไหมแล้วใครที่เหมือนพี่แหม่มที่สุด
แต่ละคนก็มี character ของเขาคนโตเนี่ยก็จะค่อนข้างเหมือนคุณพ่อชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬาแล้วก็จะขี้แกล้งกวนคนที่สองจะเหมือนพี่
อื ม
อืม
อืม
คือจะเป็นคนค่อนข้างระเบียบนิดนึงแต่เป็นเด็กผู้ชายนะ
ครับ
ก็จะแบบอันนี้ต้องพอดีวางรองเท้า
ค่ะ
อืม
ถอดเสร็จต้องวางคู่อะไรอย่างเงี้ยคนเล็กก็จะแสบสุดในบ้านค่ะแก่นเซียว
แต่เชื่อว่าแฟนคลับอย่างเต๋อต้องแบบอยากรู้อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับผม
โอ้ย
เรื่องผลงาน
นั่นน่ะสิครับ
จะกลับมาเล่นละครบ้างไหมจะใจอ่อนไหม
เออรอติดตามอยู่
ก็อยากเล่นนะคะ
นะครับ
ก็ก็จริงๆใจก็แอบ แอบมันเคี้ยวเวลาเห็นละครหลายๆเรื่องเงี้ยก็อยากอยากเล่นเหมือนกัน
อืม ครับ
นี่คือเมนูเมี่ยงละคำค่ะพี่แหม่ม
อืม
อ๋อเมี่ยงลักคำ
เมี่ยงละหนึ่งคำอย่างเงี้ยเหรอเมี่ยงละคำอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เออเหมือนทานทานทีละคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาจะเป็นเหมือนไอติมเมี่ยงคำอ่ะ
ว้าวอ๋อ
คืออาจจะทานอย่างนี้เฉยๆก็ได้นะคะหรือว่าจะทานตามด้วยใบชะพลูก็ได้คือแล้วแต่คือ
อ๋อ
อ๋อ
มันจะได้ล้างอาหารคาวออกแล้วก็จะได้กินของหวานจานต่อไปได้
อ่ะนี่เขาก็จะมีนี่เครื่องจะลองชิมก่อนเลยนะ
อืม
แต่เดาว่าไอติมใส่เขาปั่นใบชะพลู
เข้าไปด้วย
น่า
ไหมอะ
แน่ๆเลย
น่าจะเป็นไปได้
ไม่รู้อะไม่เหมือนชิม
รสชาติน่าจะเป็นความมีความเป็นเมี่ยงคำ
ใช่ไหม
อืมคือเมี่ยงคำแน่ๆเมี่ยงคำเลยค่ะ
ทานแล้วคือเมี่ยงคำ
เหรอ
เมี่ยงคำเลยแต่ก็
เลยใช่ไหม
เมี่ยงละคำ
ชื่นใจสดชื่นอ่ะอืมอร่อยอ่ะเข้าใจคิด
อุ้ยแปลกเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอง
อืม
อ่ะมีแบบไทยๆแล้วก็ต้องมีแบบฝรั่งฝรั่งบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นี่ครับผม Molten Chocolate Cake ครับจะเป็นเค้กช็อกโกแลตที่แบบเนื้อข้างในจะฉ่ำๆเลยอารมณ์แบบคล้ายๆลาวาเลยครับผมแล้วก็ทานกับไอศครีมวานิลานะครับแล้วก็สตรอเบอรี่ด้วยอร่อยมาก
อืม ซึ่งเคล็ดลับของเมนูนี้นะคะพี่แหม่มต้องบอกว่าเขาจะตีแป้งค่ะกับส่วนผสมอื่นให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
อืม
อืม
เนื้อเค้กเนี่ยก็จะนุ่มแล้วก็ละมุนค่ะ
นี่นี่
ดูเขาแบบนุ่มมากเลยเนอะเนื้อเค้ก
นุ่ม
จริงๆอร่อยอ่ะ
อะ อร่อยเนาะ
อืม
มันก็มีคารา
แล้วไง
อืม
เมลนิดๆจริงๆด้วยอะ
นิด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 มีเออมีกลิ่นคาราเมลนิดนิด
มีคาราเมล เอางี้ดีกว่าครับพี่แหม่มครับถือว่าเมนูทั้งหมดที่ผ่านมาผ่านไหมฮะ
เค้กอร่อย
ผ่าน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 หมดเลยค่ะให้ไม่รู้จะให้ผ่านยังไงผ่าน
โอ้โห
โอ้ย
จริงๆ
ถ้าอย่างนั้นให้เป็นหน้าที่คุณผู้ชมโหวตดีกว่าค่ะว่าคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปาก
อ่ะให้
ครับ
นะคะแล้วก็สองสายแรกค่ะที่โหวตให้กับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะจะได้ voucher หนึ่งพัน บาทมาทานที่ร้านนี้ฟรีเลยค่ะ
อืมครับและอีกห้าสายถัดไปนะครับรับฟรีสมาชิก At Kitchen หนึ่งปีไปเลยครับผม
อ่ะแต่สำหรับร้านนี้นะคะคุณผู้ชมท่านใดที่สงสัยว่าอยู่ตรงไหนอยู่
ครับ
ค่ะ
สุขุมวิทห้าสิบเก้าเลี้ยวเข้ามาในซอยสักประมาณร้อยเมตรร้านจะอยู่ขวามือค่ะ
อืม อืมต้องบอกว่าจริงๆแล้วย่านสุขุมวิทก็มีร้านอาหารทั้งของคาวของหวานที่เกิดขึ้นใหม่แบบเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็แต่ละอันก็จะมีคอนเซปต์ดีๆเก๋ๆถ่ายรูปก็สวยอาหารก็อร่อยเยอะแยะเลยครับอยากให้ลองมา
ใช่
check-in กันดูครับย่านสุขุมวิท
ค่ะ พี่แหม่มเป็นไงบ้างคะมาเปรี้ยวปากกับเราในวันนี้
อืม
ชอบมาก รออยู่นานเมื่อไหร่เปรี้ยวปากจะเชิญมาออกรายการอย่างที่บอกไว้ตอนต้นรายการเออชอบค่ะสนุกค่ะน่ารักรายการน่ารัก
<laughs> เป็นเกียรติมาก ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณพี่แหม่มมากนะค
ขอบคุณพี่แหม่มมากนะคร
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ะที่มาเปรี้ยวปากกับ
ับ
ค่ะขอบคุณค่
เราค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
ะ
กินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ
เปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปากเช็ค
เช็คอิน
เช็คอิน
อิน
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ไว้มาอีกนะครับพี่แหม่ม
มาได้เลย
เดี๋ยวผมอาจจะแวะไปขอแบบชิมอาหารบ้านพี่แหม่ม
มาสิมา
เปรี้ยวปากเช็คอินสัปดาห์หน้าไปขี่ม้าแกลบลันลาเมืองตากอากาศที่ทะเลหัวหิน และเพลิดเพลินไปกับบรรดาร้านอาหารที่คัดมาให้คุณผู้ชม รับรองว่าเด็ดสุดๆ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเจอกันค่ะ